ผู้รับบริการมาหาเราด้วยเรื่องรอยสัก รอยแผลเป็น แต่เบื้องหลังรอยเหล่านั้นอาจจะเป็นความทรงจำที่เขาอยากลืม นั่นคือเหตุผลที่ Dr.TATTOF ไม่เป็นเพียงแค่คลินิกที่ลบรอย แต่ที่นี่คือที่ที่จะคืนความมั่นใจให้กับผู้รับบริการอีกครั้งครับ จุดเริ่มต้นแนวทางการบริหาร Dr.TATTOF ไม่ได้เกิดจากคำว่าธุรกิจความงาม แต่เกิดจากความเข้าใจ ทุกนวัตกรรมเลเซอร์ในการที่เราเลือกใช้ รวมถึงทุกโปรแกรมในการรักษา และทุกมาตรฐานสถานพยาบาล ล้วนแต่มาจากคำถามเดียวครับ ว่าถ้าเราเป็นผู้รับบริการ เราอยากเข้าคลินิกแบบไหน นั่นคือสิ่งที่ Dr.TATTOF มุ่งมั่นพัฒนามาโดยตลอดสำหรับแบรนด์ Personality ของ Dr.TATTOF ได้แก่ น่าเชื่อถือ จริงใจ และปลอดภัยครับ โดยที่เรามุ่งเน้นผลลัพธ์ในการรักษา และมีมาตรฐานสถานพยาบาลครับ สำหรับคำว่า Medical Laser Solution ไม่เป็นเพียงแค่สโลแกนครับ แต่มันยังสะท้อนถึงความเป็นตัวตนของ Dr.TATTOF อย่างแท้จริง คำว่า Medical หมายถึงมาตรฐานทางการแพทย์ คำว่า Laser หมายถึงนวัตกรรมเลเซอร์ที่เรามีความเชี่ยวชาญ และสุดท้ายคำว่า Solution หมายถึงคำมั่นสัญญาที่เรามีให้กับผู้รับบริการว่าเราจะรักษาให้ดีที่สุดครับ ในมุมมองของผมนะครับ ความแตกต่างของ Dr.TATTOF คือที่เรามุ่งเน้นความเป็น Specialized และมี Innovation นวัตกรรมเลเซอร์ที่เราเลือกใช้นะครับ ผ่านระดับ Gold Standard ผ่านอย.ของทั้งอเมริกาและของประเทศไทย รวมถึงที่คลินิกของเรายังผ่านมาตรฐานสถานพยาบาลระดับสากลอย่าง AACI อีกด้วยครับ วิธีการสื่อสารของแบรนด์ Dr.TATTOF นะครับ คือเราเคารพผู้รับบริการ เราพูดจาอย่างตรงไปตรงมา เพราะเราเชื่อว่าความน่าเชื่อถือคือหัวใจของแบรนด์ในระยะยาวครับ Dr.TATTOF เริ่มต้นจากความตั้งใจเล็กๆครับ ที่อยากให้ผู้รับบริการเข้ารับบริการการรักษาด้วยนวัตกรรมเลเซอร์ที่ปลอดภัยและมีมาตรฐาน ในอนาคตข้างหน้า ผมมองว่าเราจะเติบโตสู่การเป็นผู้นำในการรักษาด้วยนวัตกรรมเลเซอร์ที่ครบวงจร ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ไม่ใช่การขยายสาขา แต่ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานการรักษา ผมอยากให้ Dr.TATTOF เป็นชื่อแรกที่ทุกคนจะนึกถึง เมื่อพูดถึงการรักษาด้วยนวัตกรรมเลเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นด้านความงาม หรือเป็นการรักษาปัญหาผิวเฉพาะด้าน